สวัสดีทุกท่านด้วยนะครับผมนะฮะผมนะครับ Catsamiz ครับผมนะฮะวันนี้จะมา แกล้งเพื่อนกันนะครับคลิปนี้เป็นคลิปแอบถ่ายนะครับผมเป็นการถ่ายแกล้งเพื่อนนะครับนะแล้วก็มีแกล้งเอาของเพื่อนไปซ่อนนะครับผมเช่นคีย์บอร์ดนะครับกล่องคีย์บอร์ดกล่องเมาส์แล้วก็กล่อง sound card นะครับเพื่อนมันเอามาทำงานวันนี้นะครับผมกับเพื่อนๆนะเลยเอาไปซ่อนนะครับผมซ่อนไว้ตามห้องนั่นแหละอยู่ในห้องนะครับก็คลิปนี้อาจจะมีความ สั่น อะไรหน่อยนะครับผมก็ขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยเลยนะครับโอเคชมคลิปสนุกนะครับผม อาจจะฟังไม่รู้เรื่องผมอาจจะใส่ซับไตเติลไว้นิดนึงนะครับถ้าเกิดฟังไม่รู้เรื่องนิดบางจังหวะนะครับแต่คลิปนี้อาจจะมึนหัวหน่อยครับผมขออภัยจริงๆเพราะมันเป็นการแอบถ่ายแล้วผมไม่ได้ตั้งกล้องอะไรไว้เลยนะครับผมเป็นการถือโทรศัพท์อะตอนถ่ายคลิปอย่างเดียวเลยนะครับก็ต้องขออภัยถ้าเกิดมันเวียนหัวนะครับก็ขออภัยณที่นี้ด้วยแล้วกันนะครับโอเคไปเลย
ได้ไหมคีโฟกอะ กูให้มึงดู
อ๋อครับโทษทีครับผม อ๋อ น่าจะตัดเด็กออกไป
นะ
เด็กมันรู้สึกคันตา ด้วยส่วนนี้ด้วย
คือมึงต้องเอาเด็กออกมาเถอะ
ใช่ครับผม
แล้วเด็กที่อยู่ในมือถือเอาออกมายัง อันนี้น้องน้องครับของน้องนี่เยอะพอสมควรนะครับเนี่ย พี่ก็ยังเก็บไม่ค่อยถูกเลยเยอะมากเลย
แต่กล่องกูหายหมดแล้วไอ้เหี้ย
กล่องอะไรอะครับ
กล้องอะไรวะ
กล่อง Logitech กูเหี้ยหายไปไหนวะ
เฮ้ยนี่ไงเจอแล้วเวทออฟตัส
เอาตัด
เอาตัด
ตัดเหี้ยอะไรไม่ใช่เอาตัด
เวทออฟตัส เฮ้ยจะเป็นคนของเพื่อนเลย
เออ
เฮ้ยเดี๋ยวไอ้โฟกเดี๋ยวเก็บของกลับบ้านเลย
มันหายไปไหน
ไอ้ ขยะไม่มีถุงขยะปะ
ไม่มี
อันนี้เสื้อใครวะ
เจอกู
ห่อซะหน่อยดีกว่า
ฮะ
จะมาห่อขยะ
ห่อก็อย่าพ่อ
กล่องหายหมดเลยอะ
ของเกิดอะไรเฮ้ยมึงก็มัวแต่รีบในเหี้ยเร็วๆช่วย
อ้าว
คีย์บอร์ดกูก็หาย
เก็บขยะ ดูกูแกด่าไอ้สัส
ไม่ใช่นะ
เร็วๆเดี๋ยวมาไอ้เหี้ย
พวกมึงไม่ใช่แหละ พวกเทียนี่มัน
มึงช่วยเก็บขยะก่อนขยะพวกมึงเนี่ยเยอะที่สุด
พวกเทียนี่แม่งเหลี่ยมไอ้สัตว์
เหลี่ยมอะไรวะ
ของกูอยู่ไหน
เหลี่ยมอะไรอยู่
เออกูทำอะไรยังไงกูไม่ได้ทำอะไรเลย
ไอ้ดีเฮีย
โอ้แล้วมึงเอาผ้าเช็ดเท้ากูแต่ออกไปทำไม
เขาจะต้องแถว
กูเข้าไปใช้
ก็ต้องใช้อ่ะ เออเอามาค้นอะไรเปล่ากูเนี่ยเออ
โน้ตบุ๊กไงพวกนี้ก็ต้องใช้
เออ
เดี๋ยวกูทิ้งโน้ตบุ๊กไว้อย่างเดียวก็ได้
แล้วโน้ตบุ๊กเอามายัง อันนี้ปิดเลยไหม เริ่มเปิดไปก่อน เปิดไปก่อนก็ได้ครับผม
เปิดไปก่อนเดี๋ยวก่อนค่อยปิด
อ่ะ
ดูเอาสายครูด้วยนะ ไหนของครูอ่ะ ไปต่อไปแล้วก็
โอ้ยเชี่ย
นี่บัตรอะไรเนี่ยโอ้โปชัว
เฮ้ยยักษ์เหี้ยไปประกัน
ทิ้งไป ฮะ
ของกูหายไปไหนวะ
มึงเอาไปที่อื่นหรือเปล่าห้องโยเซฟอะ
เอาไปเหี้ยอะไรกู เพิ่งเก็บเมื่อกี้เอง
ตอนนี้ต้องเก็บขยะก่อนแล้วไม่งั้นใครเนี่ยทิ้งไปทั่วเลยโอ้โห
เออ
กูหยุดมาดูแล้ว บอกแล้วให้เก็บให้เก็บขยะมันจะหาของ
เราหาของ มึงนี่ดูมีพิรุธกับมึง
มีรุ่นที่อะไรวะไม่มีรุ่นเลย
เออ
มองไปไว้ไหน
เฮ้ยเราไปทิ้งขยะให้ดิขยะห้องครูแต๋วอะ อันเนี้ย
ทิ้งได้เหรอ
ทิ้งได้ทิ้งขยะห้องครูแต๋วเนี่ย
ทิ้งได้ก็ทิ้งเลยอะไรมีอะไรเอาไปทิ้งลงถังขยะได้หมดเลย
เนี่ย อายุธเอาไปทิ้งขยะห้องครูแต๋วดิ
อะไรก็ช่างเอาทิ้งเลยเอาไปทิ้งนู่น
เอ้ยยุทธ
เจ้าคนของคุณทำไมวะ
ทิ้งนู่นอะ
อะไรเข็มขัดใครวะ ไม่รู้ใครของ อะไร
อะไร
เฮ้ย
อะไร
จะคุยขยะขึ้นมาทำไม
เออทิ้งขยะอะไร
แว่นออฟตัสกู
เอาตอนนี้อะไรไม่ใช่อันนั้นของครู
นี่ไม่ใช่แม่ของตัด
เออ
แบทแมน ซิว ซิว
เอาถึงไหมเพื่อน
เอามึงไม่เคยเห็นร้านคอมหรอเวลาเขาตั้งขาย
เออแล้วเขามาตั้งขายก็ตั้งอย่างนี้
คนทำพอกูสูงขนาดนั้นไอ้เหี้ย
มึงยังหาไม่เจอนะ ไม่อะเนี่ยไงเนี่ยไม่มึง
ไม่
เย็น810 ที่
แต่เนี่ยเมียมึงไม่มินิ
ไม่มินิ
อะไร
ไม่มินิ เอาถึงไหม เย้ถึงว่ะ
มาแล้วมาแล้ว
เฮ้ยใครมา
กูฟิล์ม แล้วมาอีกที่ที่มันกระจอกแต่ว่า
ถึงไหมวะ
อะไร
ตู้ล้มนะตู้ล้มนะเอาตู้ล้มนะเอา
มึงจะบินทำไมมึงจะเอาอะไรเป็นช่างแอร์เหรอ เร็ว
ตู้ล้มนะเฮ้ยตู้ล้มนะ
ลงมา
ล้มนะตู้ล้มนะ
โอ้ยตู้มันล้มได้
เฮ้ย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 ไอ้ยุทธ โอ้
โอ้ ไอ้นี่
ไม่ได้เลยจริงๆเลย
ตู้บุบไอ้เหี้ยยุทธ ตู้บุบ
อะไรเนี่ย อ๋อลักกี้ลักกี้
บอกว่าตู้บุบไง
พวกคนจนมัน
โอ้ยมึงเหยียดเหรอฮะมึงเหยียดเหรอเพื่อนนะ มึงเหยียดเหรอ ฮะ
เอ้ย
ลักกี้เอ้ยมาดิดูก่อนเออ นี่ลักกี้ของจริงนะเนี่ย
บอกให้เก็บขยะบอกเก็บ
นี่ช่องอะไรครับ
ช่องยิปปี้ครับผม
ฮะยีซี่
YIPPY
ยีซี่มึง
เยส
ก๊อปแบนเขาเหรอ
มีทั้งเพจใน Facebook ด้วยครับ
อ๋ออันนี้
เข้าไปติดตาม
อ๋อ
ช่องอะไรครับ
ไอที่ช่องมันปัญญาอ่อน
อันนี้ช่องอะไรครับ
พ่อมึงอะ
ช่องอะไรครับ
ช่องท็อป LV ครับ
อาร์วีครับ
เขา LB
นะครับช่องอะไรครับ
ไม่มีช่องไม่มีปัญญาสร้าง
โฟนเกมเมอร์ทีวีใช่ไหม
เฮ้ย พี่สอนจับเฮ้ย
เฮ้ยอะไรวะ
อะไรวะ
มีอะไร
เฮ้ยอะไร
ไอ้เดี๋ยวรบกวนสิ่งดีๆนะ
เป็นไงการโดนแกล้งครับ
ฟ้า
เป็นไงการโดนแกล้งครับ
พ่อมึง
นี่เขาวางแผนกันเป็นเดือน
โอเคนะครับวันนี้ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ
ใครเป็นรายต่อไปเลย